สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะที่ติดตาม MAYU799 ทำนายทายทักนะคะคราวนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของ 12 นักษัตรในสถานการณ์ของความรัก เราจะมาเจาะความรักของ 12 นักษัตรดูซิว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวนะแต่งงานแล้วหรือคนที่คบกันอยู่ รวมทั้งคนที่เป็นโสดช่วงนี้จะพบรักบ้างไหมนะสำหรับคนที่เป็นโสด นะส่วนการทำนายความรักของคนทั้ง7วันก็ทำให้แล้วนะรวมทั้งคาดการณ์ปี นะไม่ว่าจะเป็น12ราศีหรือ12นักษัตรนะ ในสถานการณ์ทั่วไปนะคะรวมทั้งการเจาะความรักคาดการณ์ปี ในรูปแบบของ12ราศีก็ดูให้แล้วถ้าใครหาไม่เจอก็ถามมานะคะเดี๋ยวฝากลิงก์ให้นะ นี้เรามาดูความรักของชาวนักษัตรปีชวดหรือปีหนู นะชวดหรือหนูนี่แหละ นะมาดูซิว่าเราจะทำนายในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ นะครึ่งปีแรกหลังจากนั้นเราจะมีการทำนายให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ นะ มาดูชาวปีชวดเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ ชาวปีชวดจริงๆแล้วให้ความสำคัญกับมิตรภาพมากนะ แล้วก็ช่วงนี้จะมีอะไรที่มีความอดทนสูงกับครอบครัวความรัก เป็นคนที่มีเขาเรียกว่ามีน้ำอดน้ำทนยอมเพื่อจะให้สถานการณ์ครอบครัวมีความสุขนะรับผิดชอบทุกอย่าง นะ ทำให้คนที่ตัวเองรักนะมีความสุข นะหรืออดทนกับปัญหาในช่วงนี้ คนรักก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะช่วงนี้นะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหากันกับปัญหาที่ อาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องราวที่มันเป็นเรื่องที่ผิด รวมทั้งอบายมุขหรือแม้กระทั่งความรักที่มันผิดพลาด นะคะ ด้วยความอาจจะเป็นคนที่ทำตัวเหมือนเขาเรียกว่า friendly เป็นคนที่มีความสุขเป็นคนที่เป็นกันเองคนรักนะมันเลยทำให้มีความรู้สึกว่ามีปัญหาในลักษณะที่ เหมือนกับ มีความผิดพลาดแต่มันไม่ใช่นะคะเป็นในลักษณะแบบนั้นเขาเป็นคนที่มีบารมีแล้วก็ มีความพร้อมหลายๆด้านนะคะ ให้เกียรติยกย่องมีคนให้เกียรติยกย่องนะ ในช่วงสภาวะตอนนี้เขาเป็นคนที่มีความสุขไม่ได้คิดอะไรมากมายถึงมีปัญหาก็สะสางไป นะรวมทั้งเป็นคนที่มีจิตใจที่ดี นะคะมันเลยทำให้ชาวปีฉลูนี่เอ้ยขอโทษทีชาวปีชวดนี่จึงเป็นอะไรที่มีความอดทนสูงเพื่อครอบครัวเพื่อความรัก นะให้มีความสุข นะในความสัมพันธ์จึงเป็นอะไรที่ผ่อนคลายมาก นะถึงมีกระทบกระทั่งบ้างหรือมีปัญหาบ้างแต่ก็ถือว่า เป็นอะไรที่ดีในช่วงระยะนี้นะคะอนาคตยิ่งรักกันมากขึ้น เป็นดวง เป็นสถานการณ์ที่เกื้อกูลเป็นสถานการณ์ที่ช่วยเหลือกันรวมทั้ง มีอะไรก่อร่างสร้างตัวเริ่ม สร้างฐานะเริ่มที่จะทำอะไรดีๆให้กันและกัน นะคะแม้กระทั่งเรื่อง การที่ช่วยเหลือหรือสนับสนุนเป็นดวงอุปถัมภ์ค้ำชูกันว่างั้นเถอะนะคะเป็นอย่างนั้นนะคะสำหรับปีชวด ยิ่งรักกันมากนะคะ แม้ว่าสถานการณ์บางครั้งก็มีบ้างกระทบกระทั่งกันบ้างทะเลาะขัดแย้งกันบ้างแต่ก็ถือว่า อดทนผ่อนคลายปล่อยผ่านมองข้าม นะ บางทีชาวฉลูเองขอโทษที ชาวชวดเองเนี่ยนะ มักจะ อาจจะปลีกวิเวกหรือชอบ ไปคือทำจิตใจให้สงบนะ ความอดทนสูงกับปัญหาต่างๆมาเลยทำให้สถานการณ์เนี่ยมันผ่อนคลายลงในลักษณะของความรัก นะคะ นะ ความเจ้าชู้ของคนรักความมีเสน่ห์ของคนรักนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบ อย่างที่บอกเป็นมีอัธยาศัยดีเป็นมิตรกับคนทั่วไป เป็นอะไรที่ทำให้คนรักคนชอบอะว่างั้นนะ บางทีก็อาจจะดื้อดึงบ้างหรือทำตัวเป็นเด็กๆบ้าง นะ ในบางท่านอาจจะมีบุตรนะคนรักเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะเรามาดูคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วนะ คนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วถือว่ามีความมั่นคงถือว่ามีความสุขในระดับหนึ่งนะคะมีความเป็นอยู่ที่ดีเป็นดวงชะตาที่ยังเกื้อกูลสนับสนุนซึ่งกันและกันอยู่ มีความมั่นคงทางด้าน ความเป็นอยู่ ความมั่นคงทางด้านความรักก็ว่าได้นะคะเพราะว่ามันผ่อนคลายลงถึงแม้ว่าจะมีบ้างกับการที่กระทบกระทั่งกันแบบ หรือการ ถึงขั้นลงไม้ลงมือนะในบางท่านแต่ก็ถือว่ามีความสุข นะคะเพราะความมีเสน่ห์ของคนรักก็ได้ นะ หรือการไปเกี่ยวข้องกับอบายมุข นะคะทำให้เกิดปัญหากระทบกระทั่งกันอยู่ นะแต่ก็ถือว่ามีความอดทนน้ำอดน้ำทนให้อภัย นะมันจึงเป็นอะไรที่ยังรักกันมากอยู่นะในอนาคตของชาวปีชวดเนี่ย นะคะ นะ เป็นคู่ที่นำโชคต่อกันและกันในสภาวะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงระยะเวลาที่เรา จากนี้ไปจนถึงประมาณครึ่งปีแรกนี่แหละนะ ยังเป็นอะไรที่ดีต่อกันถึงแม้จะมีบ้างขัดแย้งกันบ้างทะเลาะกันบ้างแบบประเภทที่แบบ รุนแรงถึงแม้จะรุนแรงแต่ก็ให้อภัยอ่ะมันเหมือนกับทะเลาะเช้าเย็นดีกันและอะไรประมาณนี้นะมีปัญหาเหมือนจะถึงขั้นหนักๆแต่พอตกเย็นมาหรือว่าผ่านไปสักระยะหนึ่งก็ดีกันเพราะว่าถือว่าความสัมพันธ์ยังในระดับที่แบบผ่อนคลายลงเยอะแล้วก็มีความรักต่อกัน นะเป็นคู่ครองที่ดีเป็นเนื้อคู่เป็นอะไรที่อยู่ด้วยกันในช่วงนี้ นะคะ นะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วนะส่วนคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันแน่นอนในบางท่านเนี่ยคนรักหรือแม้กระทั่งชาวฉลู ชาวปีชวดเองเนี่ยอาจจะ ปงในบางสิ่งบางอย่างในลักษณะที่ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือคนรักเริ่มอาจจะมีพลาดพลั้งมีบุตรนะหรือไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันผิดนะแต่ก็ให้อภัยซึ่งกันและกันและยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะหรือมีบุตรอย่างที่บอก นะคะเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากที่จะต้องจัดการ มีโอกาสที่จะแต่งงานมีโอกาสที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน มีโอกาสที่จะก่อร่างสร้างตัวสร้างฐานะเก็บหอมรอมริบเนี่ยโดยเฉพาะคนที่มีบุตรขึ้นมาเนี่ย นะเป็นอะไรที่ มีความสุขสำหรับคนรักมากๆนะก็รักกันมากขึ้นถึงจะมีบ้างทะเลาะกันบางท่านนะคนรักอาจจะขอออกบวชหรือถือศีลก่อน นะบางท่านอาจคนรักอาจจะอยู่ในช่วงระหว่างการ ออกบวชหรือถือศีลทำให้ต้องอดทนในความรักที่มีให้แก่กันและกันในช่วงนี้นะ บางท่านนะถ้าบางท่านเนี่ยนะ คนที่คบกันเนี่ยนะบางท่านอาจจะมีบุตรเกิดขึ้นมาเนี่ยแต่บางท่าน ก็ออกถือศีลออกบวชเนี่ยมันทำให้ชาวปีชวด นะ จึงมีน้ำอดน้ำทนกับสถานการณ์ที่มันต้องรอคอย นะอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวสันโดษในบางท่านนะ รอคอยคนรัก แต่ ก็ยิ่งรักกันมากนะอนาคตมีโอกาสรักกันมากมีโอกาสที่จะได้แต่งงานมีเป็นคู่ที่ดีต่อกันอยู่นะคะ นะถึงแม้จะมีเรื่องเข้ามาบ้างนะกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น นะแต่ก็ ถือว่ามันผ่อนคลายนะไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ นะในช่วงนี้นะความรักของนักษัตรปีชวด ในช่วงนี้นะมันจะมีปัญหาอย่างที่บอกหนึ่งคนรักอาจจะออกบวชสองเกิดปัญหามีบุตรขึ้นมา รวมทั้งอาจจะไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขหรือความรักที่มันผิดพลาดเข้ามา เนี่ยก็ถือว่ามีน้ำอดน้ำทนเป็นดวงที่เกื้อกูลซึ่งกันและกัน นะคะ มันเป็นดวงที่ยังเกื้อกูลซึ่งกันและกัน มันจึงเป็นอะไรที่ยังผ่อนคลาย มีโอกาสเก็บหอมรอมริบนะเก็บหอมรอมริบเก็บเงินเก็บทอง นะ อดทนเพื่อที่จะประสบความสำเร็จ มันจะมีปัญหาขัดแย้งกันเรื่องเล็กๆน้อยๆในการที่จะเริ่มต้นชีวิตยังไงอะไรเนี่ยสำหรับคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันนะก็มีบ้างกระทบกระทั่งแต่ถือว่าเป็นคู่ ที่มีโชคทั้งคู่เป็นคู่ที่ดีต่อกันทั้งคู่อ่ะเกื้อกูลกันช่วยเหลือกัน นะแล้วก็มีน้ำอดน้ำทน คนหนึ่งแรงคนหนึ่งอาจจะอดทน ปัญหานี้ต้องค่อยๆแก้ไขต้องผ่านให้ได้ เขาจะมองอย่างนั้นนะช่วงนี้ชาวปีชวด ที่คบกันนะ แล้วก็มันก็เป็นน่ายินดีมากสำหรับคนรักที่มีบุตรขึ้นมา ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรัก หรือว่า ไม่ว่าจะเป็นตัวชาวฉลู ตัวชาวปีชวดเองหรือคนรักเองก็ตามที่มีบุตรขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ตาม ถือว่ามีความสุขนะถือว่ามีความสุขปัญหาที่มันมีเนี่ยเขาก็จะคือมองข้ามไงมองข้ามไปแล้วก็อดทนผ่อนคลายลงเยอะนะในความสัมพันธ์ดีมากผ่อนคลายลงเยอะ นะคะ ทีนี้เรามาดูคนโสดบ้างนะคะคนโสด ทีนี้มาดูคนโสดบ้างสำหรับนักษัตรปีชวด คนโสดนะเจอคนที่ถูกใจแล้วนะ อยากจะเริ่มต้นกับคนนี้แหละรู้สึกมีความมั่นคงในชีวิตของตัวเองละ นะรู้สึกชอบเขาละ แต่ก็ยังเก็บความรู้สึกนะคนโสดเก็บความรู้สึกได้ดีมาก เหมือนไม่สนใจเขาแต่จริงๆละสนใจเขามากและคนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็สนใจในชาวปีชวดไม่น้อยเลยนะ เป็นคนที่ถือว่าดีมากๆเลยมีความพร้อมทุกด้านนะ รวมทั้ง เป็นคนที่มีเหตุมีผลนะ เป็นคนที่ มีบุญบารมีเข้ามา มีบารมีเข้ามาเจอกันเนี่ยเขาเป็นคนที่มีบุญบารมีนะมีบารมีหลายๆอย่างหน้าที่การงานเป็นคนที่มีความสุขผ่อนคลายไม่ได้คิดอะไรมากไม่เป็นคนที่ซีเรียสว่างั้นเถอะนะ คนรัก คนที่ชาวปีชวดเนี่ยแอบชอบเนี่ย บางครั้งก็สนุกสนานไปนะ บางครั้งก็สนุกสนานไปอย่างนั้น นะเป็นคนที่ไม่มากเรื่อง มีเหตุมีผลนะเป็นคนที่มีเหตุมีผล อนาคตมีโอกาสจะรักกันมากนะมีโอกาสจะพัฒนาว่างั้นเถอะมีโอกาสจะพัฒนา ถือว่าเป็นพรหมลิขิตโชคชะตาฟ้าลิขิตให้มาเจอกันนะสำหรับ ชาวปีชวดที่เป็นโสดเนี่ย นะคะ รู้สึกว่าจะ เป็นอะไรที่เริ่มต้นที่ดีนะ เหมือนกับใช่แล้วเขาคนนี้แหละที่ชาวปีชวด มองไว้ แต่ก็ยังวางฟอร์มอยู่นะชาวปีชวดเนี่ย แต่เขาก็มีความรู้สึกชอบอยู่นะ ต้องการความมั่นคงและเริ่มและอยากจะเริ่มต้นกับคนนี้และ ในความสัมพันธ์ก็รู้สึกว่าคุยกันสบายๆนะคุยกันสบายๆนะคะ อนาคตก็มีโอกาสที่จะ เริ่มต้นนะเริ่มต้นที่ดีต่อกันเป็นดวงชะตาที่พรหมลิขิตโชคชะตาฟ้าลิขิตให้มาเจอกันนะคะสำหรับชาวปีชวดคนโสดนะ มันอยู่ที่การพัฒนาละ มีจะรักกันมากขึ้นนะเนี่ย ได้ไพ่กามเทพที่ดีมากเลยรักกัน นะในอนาคต แต่ก็ยังวางฟอร์มนิดๆหน่อยๆนะชาวปีชวดนะ ในความสัมพันธ์ก็ไปกันได้สบายๆนะ คุยกันได้สบายๆนะคะ อยากเริ่มต้นกับเขาละก็มีอะไรก็คุยกันอย่างตรงไปตรงมานะเพราะคนคนนี้ไม่มีอะไรมากมายนะเขาเป็นคนที่มีความสุขในชีวิตนะมีความพร้อมมันสเปคสำหรับชาวปีชวดเลยแหละนะคนโสดสเปคสำหรับชาวปีชวดเลยนะคะ นะคะก็คงประมาณนี้นะ จะมีบ้างก็อาจจะเป็นประมาณที่ว่าอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ เอาแต่ใจตัวเองอยู่บ้างนะเขาจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่บางทีก็เหมือนกับนิสัยยังเด็กๆอยู่นะ แต่ใช่เลยนะมีคน คุณสมบัติเพียบพร้อมนะตามสเปคของชาวชวดเลยแหละ นะที่จะเข้ามาเนี่ยอย่างไรก็ตามก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะ นะคะสำหรับความรักของนักษัตรปีชวดในช่วงนี้ นะ ถึงจะมีปัญหาก็อดทนมองผ่านมองข้าม พูดง่ายๆคือชาวชวดนี่จะมองข้ามปัญหา แล้วจะพยายามหนักแน่นอดทนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ความรักจึงเป็นอะไรที่มีความสุขในอนาคตนะคะ กระทบกระทั่งกันบ้างแต่ก็อดทนมองผ่าน ประมาณนั้นนะคะ ก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับความรักของนักษัตรปีชวดนะ นะคะอย่าเคร่งเครียดอย่าซีเรียสนะคะเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ โอเคนะคะชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อนะคะจะได้มีคลิปใหม่ๆดีๆมาฝากท่านอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ